ท่านผู้ชมคะ นุ่มและ CTV Thailand จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมคลองร้อยสายด้วยกันนะคะ ว่าสวยงามอย่างไร และวิถีชีวิตของผู้คนร้อยฝั่งคลองจะเหมือนภาคอื่นๆหรือไม่ เรามาเที่ยวชมพร้อมๆกันเลยดีไหมคะ
ครับ ตรงนี้นะครับเป็นเป็นอ่าวลีเล็ดนะครับแล้วก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของอ่าวบ้านดอนนะครับซึ่งเป็นก้นอ่าวบริเวณนี้เป็นก้นอ่าวที่ลึกที่สุดของอ่าวบ้านดอนนะครับซึ่งเป็นเรียกอ่าวลีเล็ดนะครับแล้วก็ในในในพื้นที่ตำบลลีเล็ดเนี่ยครับ ทั้งแปดหมู่บ้านนะครับจะมีพื้นที่ติดทะเลประมาณสี่หมู่บ้านนะครับแล้วก็พื้นที่ที่ติดทะเลกว้างประมาณสิบกิโลเมตร นะครับในในทั้งหมดสิบกิโลเมตรเนี่ยนะครับในส่วนที่ลึกที่สุดก็คือบริเวณนี้นะครับก็คือป่าที่ที่จากทะเลแล้วก็เข้าไปในหมู่บ้านลึกที่สุดนะครับ พื้นที่ป่าทั้งหมดที่นี่นะครับ จากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ยประมาณ สามพันสี่ร้อย กว่าไร่นะครับแล้วก็จากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยครับ ห้าพันแปดสิบห้า ไร่ นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดนะครับเราได้นำเจ้าหน้าที่มาจับ จี พี เอส นะครับ ปรากฏว่าเรามีพื้นที่ทั้งหมดขณะนี้เนี่ยประมาณ เจ็ดพันแปดร้อยสิบแปด ไร่นะครับพื้นที่ป่านะครับท่านดูนะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยจะเกิดมากที่สุดก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับแล้วก็ปี ห้าสิบ โดยเฉพาะสองปีเนี่ยจะมีต้นไม้เกิดขึ้นทั้งสิ้นเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ไร่นะครับท่านคิดดูนะครับในอ่าวทั้งอ่าวนะครับแล้วก็บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่ เป็นเป็นบริเวณที่ต้นไม้เกิดรุกทะเลมากที่สุดก็คือจากก้นอ่าวมาที่นี่นะครับที่ท่านดูเนี่ย ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับที่ที่เกิดรุกมาเพราะฉะนั้นนะครับปี สี่สิบเก้า ปี ห้าสิบ เราได้ป่าประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ไร่นะครับแล้วก็ปีนี้นะครับปี ห้าสิบสี่ นะครับท่านดู ในเมื่อเราพยายามป้องกันนะครับไม่ให้เรือผิดกฎหมายนะครับ ก็คืออวนรุนอวนลากนะครับนั่นคือเรือผิดกฎหมายนะครับเราเราพยายามผลักดันไม่ไม่เข้ามาอยู่ใกล้ชายป่านะครับก็เท่ากับว่าเรือพวกนั้นไม่มีโอกาสที่จะมาทำลายต้นไม้นะครับ ต้นไม้มันก็จะเกิด นะครับท่านดูระบบนิเวศทุกอย่างก็กลับมาแล้วกุ้งหอยปูปลามันก็มีมากขึ้น ครับบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ ในอ่าวนะครับในอ่าวในอ่าวในอ่าวอ่าวบ้านดอนบริเวณนี้เป็นบริเวณที่สมบูรณ์ที่สุด นะครับของสุราษฎร์ แล้วก็เป็นบริเวณที่มีป่าป่าชายเลนเนี่ย มีความอุดมสมบูรณ์ทางระบบนิเวศที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ป่านะครับท่านดูนะครับป่าที่มันเกิดใหม่เนี่ยนะครับถ้าหากว่ารัฐบาลต้องใช้งบประมาณในการปลูกเนี่ยขณะนี้รัฐบาลต้องใช้เงินในการปลูกป่าไร่ละ สี่พันสองร้อย บาทนะครับวันนี้ชุมชนสามารถสร้างสร้างป่าได้โดยไม่ต้องปลูกนะครับแล้วก็ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยนะครับจากข้อมูล สำนักงานป่า กรมป่าไม้นะครับ แล้วก็ป่าชายจากจาก สถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนนะครับขณะนี้เนี่ยครับเขาได้ประเมิน ประเมินมูลค่าของป่าป่าชายเลนนะครับประเมินมูลค่าเป็นเงินบาทเนี่ย ปรากฏว่าขณะนี้เนี่ยทาง ทางภาคราชการนะครับได้ประเมินมูลค่าป่านะครับ ไว้ เป็นราคานะครับหนึ่งไร่ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แปดพันสามร้อยสามสิบ เพราะฉะนั้นที่นี่นะครับถ้าถ้าป่าที่นี่ที่เกิดใหม่ด้วยแล้วก็ป่าเก่าด้วยที่มีความอุดมสมบูรณ์ขณะนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีมูลค่าทั้งหมดไม่น้อยกว่า เก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับท่านคิดดูนะครับป่าชายเลนที่นี่เนี่ย ป่าชายเลนสมบูรณ์กุ้งหอยปูปลามากขึ้นเป็นแหล่งอนุบาลเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เป็นแหล่งหลบภัยของสัตว์น้ำเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากป่าก็คือ ทรัพยากรป่าด้วยทรัพยากรสัตว์น้ำด้วยนะครับในเมื่อในเมื่อประชาประชาชนที่นี่นะครับ รู้รู้จักดูแลทรัพยากรนะครับแล้วก็ใช้ทรัพยากรอย่างอย่างถูกวิธีนะครับพวกเขาเหล่านั้นนะครับก็คือชาวบ้านหรือว่าประมงพื้นบ้านเนี่ยนะครับก็จะมีกุ้งหอยปูปลา ได้หากินทุกวันนะครับนี่คือการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ ได้เลยยัง